ครับพี่น้อง สวัสดีเอฟซีทุกท่านครับ สวัสดีเช้าวันที่ 11 ครับ มื้อนี้ก็สิพาเลาะป่าหาเห็ดเหมือนเดิมครับ มื้อนี้เข้ามาแต่เช้าจักหน่อยครับพี่น้อง บรรยากาศมื้อนี้ก็ยังครึ้มฟ้าครึ้มฝนอยู่ครับ สิเป็นตาหมานเป็นตาคือมาลุ้นไปนำกันครับพี่น้องมื้อนี้ สองไข่ครับ สวยๆ ครับพี่น้อง ก็เป็นอีกมื้อหนึ่งที่บ่าวสิทธิ์มาหาเห็ดละโงกครับพี่น้อง เป็นมื้อที่สองครับมื้อนี้ คลิปนี้ก็ฝากพี่ฝากน้องไว้นำแน่เด้อครับพี่น้องเอ้ย ท่านใดที่เข้ามาชมแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้นำแน่ครับ ท่านที่เข้ามาชมใหม่ก็ฝากกดติดตามให้อีสานบ้านกุดบากด้วยนะครับ มื้อนี้ก็มีบางส่วนที่เก็บมาก่อนหน้านี้แล้วครับ นี่อีกหนึ่งไข่ครับ โอ้ ไข่นี่กิดเหี่ยนหมดแล้วครับ อีกสองไข่ครับ ไข่บ่ใหญ่ปานใดครับ ไข่นี่บ่เอา อบไว้ก่อน ไข่น้อย โอ้ย ออกแบบนี้ก็บ่มีคนเห็นเลยแบบนี้ โอ้ จนหมดเอาซื่อๆ ครับ ดอกนี้เอาบ่ได้แล้ว กลิ้งไปกลิ้งมาจนดำหมดแล้ว ไข่ละโงกก็ได้ นี่คือไข่น้อยครับ มันบ่ทันได้ใหญ่ครับพี่น้อง ไข่ยังน้อยอยู่ เก็บสิครับ น้อยก็เก็บ เลือกเอาเฉพาะไข่ใหญ่ อันนี้อีกไข่น้อยนึงครับ ไข่นี่ก็ยังน้อยอยู่ อันนี้ก็ไข่นึงครับ นี่ไข่นึงครับ อันนี้เป็นไข่น้อย นี่ก็สามไข่ครับ อยู่นี่ มีสามไข่ครับ โอ้ย มีมดพร้อม อันนี้ก็ได้ มีแต่ไข่เด้อพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ อันนี้สิบ่เอาครับ มันน้อยแฮง ปาด เห็ดมันปู โอ้ย เห็ดมันปู <laughs> อีหลีพี่น้องเอ้ย เห็ดมันปูน้อยครับ สี่ไข่ครับ อันนี้สี่ไข่ครับ ไข่ใหญ่อยู่ ใหญ่อยู่พี่น้องเอ้ย ไข่ก็ได้ ตัวนี้สงสัยกินหมดแล้วตัวนี้ ยังบ่ได้เห็ดอยู่พี่น้องเอ้ย กลิ้งไปกลิ้งมาจนดำหมดแล้วเห็ดก็ได้ นี่อีกหนึ่งไข่ครับ ไข่เดียวโดๆ เลยครับ โอ้ ใสดีงาม เห็ดผึ้งขมครับ สองดอกน้อยครับ เห็ดไข่สองดอกครับพี่น้อง เห็ดละโงกออกก็ยังเห็นเห็ดไข่สองดอกครับมื้อนี้ สวยๆ ครับ สองดอกสวยๆ ครับ อีกไข่หนึ่งสิบ่เอา เอาแต่ไข่ใหญ่ครับพี่น้อง อีกสี่ไข่ครับ อันนี้ก็กำลังสิออกครับ แตกเขิบไว้ถ่าละ เห็ดไข่ครับพี่น้อง เห็ดไข่ดอกสวยๆ ครับ อันนี้อีกหนึ่งดอกครับ เห็ดไข่ครับ ดอกนี้เสียหายเอาไม่ได้แล้วครับ ดอกนี้ครับ โอ้ ว้าว ดอกบานครับพี่น้อง โอ้ ดอกใหญ่เลยครับ ดอกนี้ ปาดโธ่ โอ้ เสียดายแท้ ตีนนี่แหล้วพี่น้องเอ้ย ดอกงามอยู่ครับ สามดอกสวยๆ ครับ สามดอกพอดีงามๆ ครับพี่น้อง เจอแต่แบบนี้ครับหลายพี่น้องเลย แบบที่เก็บบ่ได้นี่ มื้อนี้ก็ได้ สรุปการหามื้อนี้ก็ประมาณนี้เลยครับ มื้อนี้ก็ได้ ส่วนมากก็สิเป็นเห็ดละโงกครับ ก็มีเห็ดไข่ปนมาบ้างเล็กน้อยครับพี่น้อง ขอบคุณ FC ทุกท่านครับ ขอบคุณพี่ๆน้องๆทุกคนที่ติดตามและเข้ามาให้กำลังใจครับ ขอบคุณทั้ง FC ใหม่ FC เก่าครับ ขอบคุณที่ให้คำแนะนำดีๆ ทุกคอมเมนต์ดีๆครับพี่น้อง ขอบคุณครับ การหามื้อนี้ก็เห็ดก็เป็นออกบ่หลายครับพี่น้อง เพราะว่ามื้อนี้บ่าวสิทธิ์ขึ้นมาหั่น เห็ดก็บ่อยากมีปานใดครับ ออกบ่หลายครับ ขอบคุณ FC ทุกท่านครับ ขอบคุณพี่น้องทุกคนครับที่ติดตาม ขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์ครับ สำหรับมื้อนี้ผมบ่าวสิทธิ์ก็สิขอจบคลิปไว้ส่ำนี้แหละครับ คลิปหน้าเจอกันใหม่ครับพี่น้อง สวัสดีครับ